ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ma Let English ค่ะ ช่องที่สร้างขึ้นเพื่อวัยรุ่นที่รักการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เราจะมาพาคุณไปเปิดโลกของคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แบบสนุกและเข้าใจง่าย วันนี้เรามีธีมพิเศษสำหรับคุณค่ะ เราจะพาคุณไปเรียนรู้คำศัพท์ในกลุ่มที่มีความหมายคล้ายกัน พร้อมแปลและแนะนำตัวอย่างการใช้งานในชีวิตประจำวัน คุณพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย คำแรกที่เราจะสอนในวันนี้คือ antecedent คำนี้หมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อน หรือเป็นรากฐานของเรื่องราวค่ะ ตัวอย่างเช่น The antecedent to his success was years of hard work ซึ่งหมายถึง รากฐานความสำเร็จของเขาคือการทำงานหนักหลายปี ลองออกเสียงตามนะคะ antecedent ง่ายใช่ไหมคะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ His antecedents in the field made him an expert ซึ่งหมายถึงความรู้พื้นฐานของเขาในด้านนี้ทำให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ นอกจากนี้ยังใช้ในเชิงความหมายที่ลึกขึ้น เช่นในประโยคที่เล่าถึงสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง มาเพิ่มความมั่นใจในการพูดกันค่ะ ลองพูดตามอีกครั้งนะคะ antecedent เรามาดูกลุ่มคำที่มีความหมายคล้ายกันค่ะ คำว่า antecedent มีคำที่สามารถแทนได้ เช่น predecessor ผู้มาก่อน precursor สิ่งที่นำทาง forerunner ผู้เดินนำ แต่ละคำน่าสนใจ และมีการใช้งานแตกต่างกันในสถานการณ์ค่ะ ลองคิดว่าคำนี้จะช่วยคุณในการเขียนเรียงความได้อย่างไร ตัวอย่างที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ The precursor to her novel was a series of short stories หมายถึงเรื่องสั้นที่เขียนก่อนหน้านวนิยายของเธอ หรือ His origin story inspired many หมายถึงเรื่องราวต้นกำเนิดของเขาสร้างแรงบันดาลใจให้หลายคน ลองใช้คำเหล่านี้ในบทสนทนาเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ให้ประโยคของคุณนะคะ มาลองสร้างประโยคด้วยตัวเองกันค่ะ ถ้าคุณมีคำว่า antecedent คุณจะใช้ในประโยคแบบไหน เช่น The antecedent of the problem lies in poor communication หมายถึงต้นเหตุของปัญหาอยู่ที่การสื่อสารที่ไม่ดี แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ การเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ ไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณเข้าใจภาษา แต่ยังช่วยให้คุณสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณเห็นไหมคะว่า การเรียนรู้คำอย่าง antecedent และคำที่มีความหมายคล้ายกัน เปิดประตูสู่การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของคุณได้อย่างไร ขอบคุณที่ติดตามชมวิดีโอของช่อง Ma Let English นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปที่จะทำให้คุณรักภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะ
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป